สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามา ชมปัญหา และการแก้ปัญหา สำหรับต้นทุเรียนหมอนทอง อายุ 2 ปีนะครับ ต้นนี้ ที่เคยงามยอดพุ่งสวย แล้วก็อยู่ๆก็ชะงัก การเจริญเติบโต ยอดเป็นด้ามไม้กวาด นะครับ ก็มาหาสาเหตุครับ เมื่อพิจารณาแล้ว พบว่า สาเหตุต้นนี้คือ มดครับ มดมาทำรังครับ มดมาทำรังนะครับ ทำรังบริเวณรอบๆนี่ครับ ที่เราเอา พวกเศษใบไม้อะไร อยู่รอบๆนะครับมดก็มาทำรัง เสร็จปุ๊บเขาก็ เอาดินเหมือนพูนดินครับ พูนดินนะครับพูนดินขึ้นมา ทำให้หนากว่าเดิมนะครับหนากว่าเดิมที่หนาจากพื้นเดิมเกือบคืบครับ ทำให้ราก ทุเรียนที่ หากินบน ผิวดินหน้าดิน ก็ กลับกลายเป็น เจอดินที่ มด สร้างขึ้นมาทับถมนะครับ หนามากครับ ก็ทำการเอาออกนะเยอะมากเนี่ยตัว สีออก เหลืองๆส้มๆเนี่ยก็คือดินที่มดมาทำนะครับ ดินใหม่ที่มดมาทำให้นะครับ ขุดออกเยอะมากครับ ขุดออก เยอะเลยนะครับหนา มาก ขุดตั้งนานนะเพิ่งจะถึงดินดำตรงนี้ ถึงจะเจอรากทุเรียนนะครับ ซึ่งช่วงที่อยู่ที่เป็นรังมดเก่าเนี่ย หลังจากที่เราจัดการมดไปแล้วเนี่ย ไม่เจอนะครับดินที่มดสร้างขึ้นมาเนี่ย ไม่เจอรากทุเรียนเลยนะครับ เนี่ย พอขุดไปนี่ขุดออกเยอะนะครับ หนาเลยท่อนะครับช่วงละเวนเนี่ยฮะ เยอะมากจนถึงนู่นนะครับ นี่ฝั่งนี้ยิ่งเยอะนะครับหนามาก ขุดถึงดินดำนะครับถึงดินดำ ที่มดไม่ได้ ดินเดิมนะครับถึงจะเจอรากทุเรียนนะครับ ดู สาเหตุที่ทุเรียนไม่โตนะครับ ใบชะงักงันนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ คือมดนะครับ มาสร้างรังนะครับ แล้วก็ ดินที่มดสร้างหนาแน่นนะครับ หลังจากที่เราทำลายมันแล้วนะครับ ดูว่า เอาดินมดออกถึงจะเจอรากนะครับ หนามากครับ ถากออกขุดออกตั้งนานครับถึงจะเจอราก นะฮะ ดู นี่ที่รากเดิมเคยงามครับรากดีมาก รากดีมากสำหรับต้นนี้แตกยอดดีนะครับ อยู่ดีๆก็ชะงักเฉย สาเหตุก็คือ มดนี่เองนะครับ นี่คือรากเขา นี่ขุดออกวันนี้อยู่สูงอย่างเงี้ย ถากออกไปกองไว้ข้างนู้นนะครับ ตรงนี้ยังหนาอยู่นะครับนี่ยังหนาอยู่ แหมมดหลายกาดครับ อีกสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้ นี่มด ยังอยู่มดแดงไฟเล็กนะครับ ตัวปัญหานะครับ เนี่ยต้องจัดการนะครับ เล่นไม่ตายไม่โตเลยชะงักเลยครับ ตัวนี้เคยงามครับงามกว่าเพื่อนนะครับ อยู่ดีๆก็ชะงัก เรา คิดว่าปัญหาเกิดจากอะไรหรือว่าเกิดจากแมลงนะครับ แมลงก็มีส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ยอดด้วน แต่ดูแล้วก็ชะงักนาน นะครับ ใบร่วง ดู กิ่งก้านสาขาไม่ยืดนะครับ เพราะว่า ดินหนานะครับหนาแล้วแน่น นะครับดินที่มดสร้างขึ้นมานี่หนาและแน่นนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุ หนึ่งที่ทุเรียน ไม่งามนะครับ แตกยอดไม่พุ่งนะครับ เรามาดูต่อไปหลังจากแก้ปัญหาแล้ว ทุเรียนต้นนี้จะเป็นยังไงครับ2 ปีครับ ดูฮะ2 ปี2 เมตรกว่า ก็โอเคอยู่นะครับต้น1,150 บาท เป็นกิ่งกระโดงนะครับ ล้มลุกคลุกคลานมาช่วงปีที่ผ่านมานะครับเพราะมดมีอยู่ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็นึกว่า หญ้ารอบๆงามนะครับ พอเอาหญ้าออกที่ไหนได้นะครับ มดทั้งนั้นนะครับทำรัง พูนขึ้นมาเลยครับ เอาออกถึงจะเจอรากนะครับนี่ราก รากทุเรียน บนดินนี่ไม่มีเลยนะครับดินพวกนี้ไม่มีเลยนะครับ ต้องเอานี้ออกนะครับหรือไม่เราก็ เพิ่มจุลินทรีย์ ตรงนี้ให้ดินตรงนี้ นุ่ม แต่จะช้าครับเดี๋ยวผมจะเอาออกดีกว่านะครับ เอาหน้าดินที่มดสร้างขึ้นเนี่ยเอาออก เพราะมันแน่นมากเพราะ มดสร้างขึ้นแน่นมากนะครับ โอเคครับผม เป็นความรู้ครับ ปัญหาหลายๆอย่างครับสำหรับทุเรียนนะครับ นอกจากแมลงเพลี้ย นะฮะ เชื้อราแล้วก็มดนี่แหละครับ ที่มาทำรังใต้ โคนทุเรียนนะครับ คลิปนี้ ก็พอมีความรู้เป็นแนวทางครับ มีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ